สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนทุกท่านเลยนะคะ วันนี้อยู่กันในช่องรถเก๋งมือสองน่าใช้นะคะเอเซียร์ธออโต้นะคะ วันนี้อยู่กันที่ทอโต้สาขา1นะคะ ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์เลยนะคะมีนบุรีกรุงเทพนะคะพี่ๆขาวันนี้มีรถนะคะอีโคคาร์ประหยัดน้ำมันอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่น่าใช้มากๆเลยมาให้ลูกค้ารับชมนะสำหรับคันนี้ได้เป็น Honda City ตัว 1.0V Turbo นะคะปี 2022 ไมล์แค่ 80,000 โลเท่านั้นเองนะคะพี่ๆบอกเลยว่าได้รถปีใหม่สภาพสวยไปใช้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปดูออปชันกันก่อนเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพาเข้าชมออปชันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ไม่ได้มีออปชันอะไรมากมายนะคะพี่ๆนะแต่บอกเลยว่ารถสภาพสวยพร้อมใช้พร้อมขับยาวๆแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะแบบนี้เลยนะ ไฟ daytime นั้น running light มีมาให้ครบเลยนะคะ กระจังหน้านะเป็นแบบโครเมียมแบบนี้เลยนะโลโก้เดิมโรงงานด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของป้ายทะเบียนสวยๆเลย 7050 กรุงเทพมหานครนะคะ ตัวรถบอดี้เหลี่ยมสันคมชัดแน่นอนพี่ๆค่ะสภาพโคมไฟนะคะ ไม่มีร่องรอยใด ๆ เลยนะคะ ไม่ร้าวไม่แตกแน่นอน ได้เป็นล้อแม็กนะคะ อัลลอยเดิมโรงงานแบบนี้เลยนะ สภาพสวยนะพี่ๆรัดด้วยยางปี 2024 สามารถใช้ได้ยาวๆนะคะสำหรับคันนี้ พี่ๆดูบอดี้นะคะ ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดแบบนี้เลยนะคะ ตัวทรงตัวเส้นนะคะ สวยมากนะ และสำหรับคันนี้ได้เป็นกระจกพับและปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้นะคะ จะได้เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ ได้รถปีใหม่ด้วยนะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มีไฟเลี้ยวด้วยนะคะสำหรับคันนี้ มือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กระจกแท้เดิม Honda ทุกบานนะคะ พี่ๆขาสติกเกอร์นะคะ ยังอยู่เลยติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะ เดี๋ยวพาชมภายในนิดหนึ่ง ภายในได้เป็นโทนสีดำเบาะผ้านะคะ สภาพเบาะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าคอนโซลนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆ เลยใหม่มากๆนะคะสำหรับคันนี้สภาพนางฟ้าสุดๆเลยนะรถสวยพร้อมขับแน่นอน และให้ดูตัวน็อตนิดนึงนะคะสภาพน็อตเดิมโรงงานไม่แกะไม่ไขใด ๆ เลยนะคะ พี่ๆและเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะคะ เรามีปรับสภาพให้อีกรอบนึงแน่นอน ในส่วนของตัวน็อตนะคะพี่ๆเช็คดูได้เลยนะคะ เดิมๆทั้งหมดนะคะ ไม่มีรอยขันรอยแงะรอยแกะใด ๆ เลยนะคะ และในส่วนของตัวขอบยางนะคะแกะให้ดูเลยพี่ๆพี่ๆสังเกตได้เลยนะคะเม็ดอาร์ตนะคะเรียงกันลึกๆแบบนี้เลยนะคะบ่งบอกได้เลยว่ารถเราไม่มีอุบัติเหตุนะคะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีตัดต่อกอไม้แน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยพร้อมขับ รับประกันโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ บอกเลยว่าสวยๆนะคะ เดิมๆทั้งคันเลยนะพี่ๆนะ ได้ตัวรถสีบรอนเทาสวยมากนะคะคันนี้ ด้านหลังนะคะ ค่อนข้างกว้างประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของเบาะตอนที่2นะคะไม่มีสภาพช้ำเลย ไม่มีขีดข่วนนะไม่มีรอยขันรอยแงะใด ๆ เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยเล็บมือใด ๆ เลยนะคะ พี่ๆบอกเลยว่าสภาพสวยไม่ ตึงตึงๆเลยนะคะ ไม่ขาดไม่ย่อนใดๆเลยนะคะสำหรับตัวเบาะนะ แล้วค่อนข้างกว้างด้วยนะคะ พี่ๆสูง 175 นะโหนั่งสบายเลย ยืดคงยืดขาได้สบายเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่วางแก้วเราก็มีมาให้เช่นเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา2จุดนะ ทั้งสองฝั่งเลยนะ คอนโซลภายในนะคะ สวยสะอาดสะอ้านแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันต่อเลยนะคะ พี่ๆแกะให้ดูทุกจุดเลยนะโหนี่ดู สภาพเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตนะคะพี่ๆโอ้โหเรียงกันสวยๆเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้เลยนะไม่มีร่องรอยเกิดอุบัติเหตุใดๆแน่นอนนะคะพี่ๆมั่นใจได้เลยนะซื้อรถไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะบอดี้ตัวรถเหลี่ยมสันคมชัดตัวล้อไม่มีรอยเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดนะและเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดให้อีกรอบหนึ่งแน่นอน ไฟท้ายถ้าเป็นไฟท้ายเดิมโรงงานแบบ multi-reflector นะคะโลโก้เดิมอยู่ครบทั้งหมดนะคะโลโก้ Honda หรือว่าจะเป็นตัวโลโก้ VTEC Turbo นะก็เดิมๆทั้งหมดบอกเลยว่าป้ายทะเบียนสวยๆแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของฝาท้ายสามารถเปิดได้จากกุญแจแบบนี้เลยนะคะโหครบเครื่องมากเลยนะ เดี๋ยวเราให้ดูนะคะ ในส่วนของห้องเก็บของนะคะ ก็บอกเลยว่าค่อนข้างกว้างนะคะพี่ๆค่ะสามารถเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ พามาดูนะคะ ในส่วนของตัวน็อตกันก่อนเลยนะคะ ตัวน็อตฝากระโปรงนะเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตแบบนี้นะคะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่ๆนะสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ sealer เดิมๆทั้งหมดนะคะ ไม่เคยถูกเปลี่ยนถูกแกะใด ๆนะคะ พี่ๆและดูตัวฟงตัวฟูกนะคะ อยู่ในสภาพที่สวยนะคะ เรียบร้อยแบบนี้เลยนะ นี่ น็อตเดิมทุกจุดแน่นอนนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆไม่มีถอดไม่มีเปลี่ยนนะคะ และเดี๋ยวเราให้ดูนะคะ พี่ๆในส่วนของตัวยางอะไหล่เราก็มีมาให้ครบๆแบบนี้แม่ลงแม่แรงซีลทางมะพร้าวเดิมจากโรงงานนะคะ พี่ๆรถเราไม่มีประวัติ จมน้ำหรือว่าน้ำท่วมใดๆแน่นอนนะคะกล้ารับประกันเลยค่ะ บอกเลยว่าสวยครบพร้อมขับพร้อมใช้แน่นอนเสาอากาศนะคะ แบบครีบฉลามสีเดียวกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเท่ๆเลยนะพี่ๆนะสำหรับตัว Honda City คันนี้นะคะ เดี๋ยวพาชมภายในกันต่อเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพี่ๆคอนโซลด้านข้างนะคะแผงประตูฝั่งนี้นะคะ ก็ได้เป็นระบบ central lock นะ แล้วก็ตัวกระจกเขาก็เป็นพับไฟฟ้านะคะ สามารถปรับเลนกระจกแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กระจกฝั่งประตูคนขับนะคะ ก็เป็นระบบออโต้ด้วย กุญแจก็ได้เป็น smart keyless แบบนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าสวยพาดูโครงสร้างนิดนึงพี่ๆขา โครงสร้างนี่ไม่ดูไม่ได้เลยนะคะ ซื้อรถมือสองนะ ต้องขอดูโครงสร้างเขานะเผื่อพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดไม่มีเวลาเข้ามาดูรถจริงนะพี่ๆดูผ่านวิดีโอของหนูได้เลยนะคะหนูบอกเลยว่ารีวิวให้ดูนะคะ แบบละเอียดแน่นอนนะคะคันนี้ออปชั่นน้อยก็จริงนะคะ พี่ๆแต่ว่ารับประกันรถสวยเกรด A แน่นอนนะพร้อมขับพร้อมใช้ยาวๆเลย พี่ๆดูเม็ดอาร์ตเม็ดสปอตนะคะ เรียงกันชัดๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แน่นอนว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ พี่เช็คประวัติได้เลยนะ ให้ดูในส่วนของน็อตนะคะ ก็เป็นน็อตเดิมโรงงานทั้งหมดสติกเกอร์ลมยางนะคะความดันลมยางมีมาให้ครบมกต่างๆนะคะ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ พี่ๆก็คือสภาพเดิมๆนะคะ เดี๋ยวเราพาดูนะในส่วนของด้านในกันต่อเลย เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยคันนี้ก็ได้เป็นระบบ push start แบบนี้นะคะพี่ๆค่ะ เหยียบเบรกสตาร์ทเครื่องติดทันทีทันใดนะคะ พวงมาลัยได้เป็น multifunction นะคะ สามารถควบคุมเสียงผ่านพวงมาลัยได้เลย รับสายโทรเข้าโทรออก เลขไมล์การใช้งานนะคะ วิ่งไปที่ 8,463 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ในส่วนของเลขไมล์การใช้งานก็ไม่ได้ใช้งานเวอร์วังใดๆเลยนะคะ ไมล์แท้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของจอวิทยุนะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ฟังวิทยุ FM AM นะคะ ในส่วนของรับสายโทรเข้าโทรออกก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะคะพี่ๆค่ะ และในส่วนของแอร์ก็ได้เป็นแอร์ระบบออโต้แสดงผลผ่านหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เลยนะ ปรับอุณหภูมิเป็นระบบออโต้นะคะ บอกเลยว่าใช้งานง่ายใช้งานสะดวกแน่นอน เพราะว่า outlet มีมาให้ได้ใช้นะคะ แล้วก็รูเสียบ USB นะคะ มีมาให้ครบครันเลยสำหรับคันนี้ได้เป็นเกียร์นะคะ ระบบออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะ โหมดการล้อลื่นไถลมีมาให้ครบเลยนะคะ นี่บอกเลยว่าใหม่ๆนะคะ แบบนี้เลยคอนโซลไม่มีรอยขีดข่วนใด ๆ เลยนะคะ พี่ๆสภาพใหม่มากๆสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา สำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเครื่องยนต์นะคะ 1,000 เทอร์โบนะคะคันนี้เครื่องยนต์ 1,000 ซีซีนะคะ เป็นระบบ VTEC เทอร์โบนะคะ แบบนี้เลยสภาพห้องเครื่องใหม่ๆนะคะ ไม่มีร่องรอยน้ำมันรั่วไหลใด ๆ เลยนะคะ ไม่มีร่องรอยไอนงไอน้ำหยดเลยนะคะ แล้วก็สายไฟไม่มีรอยหนูกัดหนูแทะแน่นอนคันหน้าเดิมทั้งหมดไม่มีร่องรอยการเกิดอุบัติเหตุอย่างแน่นอนนะคะ และพี่ๆนะคะ ดูตัวนงตัวน็อตได้เลยอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆทั้งหมดนะคะ sealer เดิมๆนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงไม่เคย ขันไม่เคยถอดใด ๆนะคะ บอกเลยว่าแผ่นกันความร้อนก็อยู่ในสภาพดีสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวเราล้างทำสปาให้อีกรอบหนึ่งก่อนส่งมอบแน่นอนนะคะ ในส่วนของแบตเตอรี่ก็เดี๋ยวเราเช็คดูแลให้แน่นอน และคันนี้นะคะ มีระบบเบรก ABS มาให้ได้ใช้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคุ้มคุ้มครบค่าแบบนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้ก็ได้เป็น Honda City ตัว 1.0V Turbo นะคะปี 2022 ราคาค่าตัวแค่ 439,000 บาทเท่านั้นเอง และเริ่มต้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนแค่เริ่มต้นแค่ 7,000 กว่าบาทตลอดอายุสัญญาเลยนะคะ ได้รถปีใหม่ๆไปใช้ไมล์น้อยๆแบบนี้สภาพสวยพร้อมขับยาวๆแน่นอนนะคะ ซื้อไปไม่ต้องซ่อมเลยนะคะ และซื้อรถกับเอเซียของแถมมากมายจัดเต็มแน่นอนนะคะ ในส่วนของรับประกันเครื่องเกียร์1ปีเราก็มีให้ระบบแถมน้ำมันเราก็มีให้นะคะ ประกันฉุกเฉินอุบัติเหตุ ประกันฉุกเฉินนะคะ บนท้องถนน 1 ปีเราก็มีให้นะคะพี่ๆมี warranty หลังการขายให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของเครื่องเกียร์เครื่องยนต์ใดๆก็แล้วแต่นะคะสำหรับคันนี้ก็ผ่อนแค่ 7,000 นะคะพี่ๆเงินเดือน 15,000 บาทที่ออกคันนี้คนเดียวจบเลยนะคะและสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถกับเราได้เช่นเดียวกัน มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านหรือใครอยากซื้อสดเราก็มีเล่มพร้อมโอนนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ